สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หรือผู้ปกครองที่ดูอยู่ทาง YouTube นะคะ ตอนนี้อยู่ที่อเมริกาก็ ตีสามครึ่ง นะคะ แต่เมงก็กำลังเดี๋ยวจะเข้านอนอาบน้ำเข้านอนแล้ว แต่วันนี้พอดีตกผลึกความคิดแล้วก็ เลยอยากจะมาแชร์แหละนะคะ ทักษะชีวิตที่สำคัญ สำหรับโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนที่ดูแต้มอยู่ แต่ว่ามีน้องๆหลายคนที่ดูแต้มอยู่ แล้วก็มีผู้ปกครอง ทำไมแต้มถึงหยิบเรื่องทักษะ ที่จำเป็นในชีวิตมาเล่าให้ฟัง ก็เพราะว่า แต้มเห็นระบบการศึกษาไม่ว่าจะเป็นของไทยหรืออเมริกาเองนะคะ ส่วนใหญ่ระบบการศึกษา เนี่ย จะสอนให้เรา เข้าหรือว่าเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะ ในการไปใช้ดำเนินอาชีพในการทำงาน ซึ่งทักษะนั้นในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า hard skill นะคะ hard skill hard ที่แปลว่าแข็งที่แปลว่า หนักหรือนั่นแหละ ที่แปลว่ายากนั่นแหละ hard ตัวเดียวกัน hard skill แต่ทักษะที่แต้มจะพูดถึงเนี่ยมันคือคำว่า soft skill soft skill แปลว่า soft แปลว่าอ่อน แต่ฟังมันดูอ่อนที่จริงมันแข็งนะ มันแข็งจากข้างใน ทักษะ เหล่านี้นะคะ เป็นทักษะที่ แต้มเองก็ต้องฝึก แต่แต้มเพิ่งมารู้ก็ตอนตัวเอง ดำเนินชีวิตต่างประเทศ แล้วก็โตขึ้นการโตไปเรื่อยๆของตัวเองนี่แหละนะคะ แล้วก็การได้เห็นมุมมองการใช้ชีวิตต่างๆในอเมริกา การทำงานกับฝรั่ง การทำงาน แบบโลกมันเห็นไปเรื่อยๆ แล้วก็เราก็ใช้ แล้วก็มันก็เลย เอาออกมานี่แหละมาเล่าให้ พี่ๆน้องๆหรือผู้ปกครองฟังว่า แล้วก็มันเป็นไม่ใช่แค่ความรู้ของแต้มนะคะ มันเป็นของความรู้ของคนอื่น แต้มเองก็เอามา ไม่ใช่คนอื่น เอามา กลั่นมากรองให้ฟังแล้วกันเนาะ นะคะ ทักษะ ที่ว่านี้จะมีอยู่ 9 นะคะ อาจจะยาวหน่อย แต่ว่า ถ้าฟังแล้วก็เอาลองไปปรับดู เอาไปลอง แต่นั้นจะทำเป็นยาวๆ จะทำให้มัน มีประโยชน์ แล้วรับรองว่า ถ้า พี่น้องรู้สิ่งนี้น่ะ จะทำให้ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อย่างโควิด สถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ในชีวิตในภายภาคหน้าเนี่ย ชีวิตเราจะรอด และเราจะอยู่ด้วย จิตใจที่เข้มแข็ง แล้วก็ดำเนินไปได้นะคะ ไม่ว่าโลกมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคะ อันดับแรกเลย ทักษะการจัดการเรื่องอารมณ์นะคะ คือ อะไร อารมณ์โลกเรา เนี่ยมันคือโลกของพลังงาน สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยมันทำให้เราเกิดกระตุ้นอารมณ์รักโลภโกรธหลงอะไรก็ว่าไป แต่ การที่เราควบคุมอารมณ์ได้เนี่ยนะคะ มันทำให้เรา โตขึ้น แต่เองก็เคยเป็นเด็กเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยที่แบบควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยจะอยู่เหมือนกัน เป็นคนขี้โมโห เป็นคนหงุดหงิดง่าย เป็นคนที่แบบ ขี้บ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่วันไหนวันหนึ่งแล้วตัวเองก็อยากเติบโต ตัวเองก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุขเลยกับชีวิตแบบนั้น ตัวเองก็ต้อง ปรับปรุงตัวและพัฒนาแล้วก็ควบคุมอารมณ์ แม้กระทั่งการลงทุน การเล่นหุ้น การทำธุรกิจ การไปทำงานกับคนอื่น หรือเป็นเจ้าคนนายคน หรือเป็นกระทั่งเจ้านายตัวเอง ชีวิตตัวเองเนี่ย การควบคุมอารมณ์เป็นสิ่งที่สำคัญมาก สติกับอารมณ์เป็นสิ่งที่สำคัญมากมากเลยแหละ มากที่สุด แต่สำหรับแตมนั้นคือมากที่สุดเลยแหละ เพราะถ้าไม่มีสติแล้วก็คุมอารมณ์ไม่ได้เนี่ย มันชีวิตมันก็ แย่เนาะ นั่นแหละนะคะ ทักษะ soft skill ที่ว่าเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะไปอยู่อาชีพไหนสายงานไหนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ โลกจะเป็นยังไงจะเปลี่ยนไวขนาดไหนจะเป็น ข้างนอกโลกภายนอกเนี่ย แต่ที่แตมพูดเนี่ยทักษะ soft skill เนี่ยคือเป็นการฝึก พลังภายในทักษะภายในของตัวเองนะคะ คือ 1 การจัดการกับอารมณ์ แต่เอง มาพูด เพราะตัวเองก็จัดการมานะส่วนหนึ่งแต่ยังไม่ได้แบบเก่งพอ แต่ก็เอามา เล่าให้ฟังเนาะ อันดับที่2คือการทักษะการสื่อสารนะคะ การสื่อสาร ให้คนเข้าใจเนี่ย มันเป็นอะไรที่สำหรับแตมเองก็มีปัญหานะ แตมเองก็แบบเว่นเว้อแตมเองก็ต้องคือเข้าใจว่าตัวเองก็เว่นเว้อเคยมีเพื่อนๆหลายคนก็พูดว่าอีนี่มึงพูดอะไรวะ ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มีปัญหาเรื่องการสื่อสารแตมเองก็เลยต้องฝึกการหาการสื่อสารเหมือนกันแต่บางครั้งแตมเองเนี่ยรู้สึกว่าแตมคุยกับฝรั่ง คุยกับสื่อสารกับฝรั่งกับคนต่างชาติได้เข้าใจกว่ากับคนไทย แต่ในขณะเดียวกันแตมเองก็เฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะตัวเองก็อยากสื่อสารอะไรหลายอย่างให้คนไทยเข้าใจเหมือนกัน การสื่อสารไม่ใช่แค่การสื่อสารกับคนอื่นนะการสื่อสารกับตัวเองด้วยนะคะทักษะการสื่อสารกับตัวเองด้วย ว่าตัวเองนั้นเป็นยังไงตัวเองนั้นมีลำดับ ความคิดอะไรยังไง จัด จากมูลความคิดของตัวเองนะคะ เข้าใจกับตัวเองแล้วก็สื่อสารตัวเองกับสื่อสารกับคนอื่น นี่สำคัญมากๆเลย ไม่ว่าจะกี่ปี 10 ปี 20 ปี หรือจนแก่จนเฒ่าวันไป เรายังก็ต้องใช้ทักษะชีวิตนี้อยู่ แล้วโดยต่อไปโลกแห่งอนาคตเนี่ย มันจะมี AI มีหุ่นยนต์ มีระบบอะไรก็แล้วแต่เข้ามา คนยิ่งจะเริ่มสื่อสารกันแบบว่า ทางพวกเนี้ยน้อย อินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์จะเยอะขึ้น แต่การสื่อสารกับคนนะยิ่งจะน้อยลง ยิ่งทำให้เกิดปัญหา อาจจะทำให้เกิดปัญหาอะไรต่างๆตามมา ฉะนั้นเราเองยิ่งต้องฝึกความเข้าใจคน ทักษะกับคนมากขึ้นนั่นเองนะคะ 2 ไปแล้วเนาะ อันที่ 3 ทักษะการปรับตัวนะคะ ทักษะการปรับตัว แต้มเองเนี่ย ทักษะการปรับตัว ตอนเรียนมหาลัย ตอนมัธยม แต้มย้ายโรงเรียนบ่อย แต้มเองก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้เท่าไหร่ แล้วตอนเข้าไปเรียน เอ้ย เข้าไปทำงานที่เรือสำราญเองเนี่ย ตัวเองก็แรกๆมันก็มีอยู่บ้าง เพราะมันเมาเรือ มีอาการบ้าบอ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมาย แล้วสังคมวัฒนธรรมต่างๆ มันต่างกันมากนะคะ แต่ดีอย่างว่า ความคิดตัวเองเนี่ยนำก่อนว่า เออ ฉันต้องอยู่ให้ได้ ฉันต้องทำให้ได้ แล้ว มันก็เลยพอความคิดมันเปลี่ยน เราก็เลยต้องปรับตัวเอง เปลี่ยนให้ไวตามสังคมที่เราอยู่ แล้วทำไมถึงต้องพูดมันถึงมาเกี่ยวว่าการปรับตัวเนี่ยนะคะ อย่างก่อนโควิดใช่ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็โอเคอะ พอโควิดมา วิกฤตมา วิกฤตคนทั้งโลกมาเนี่ย ถ้าใครปรับตัวไม่ทันเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบหนักเลยสาหัสสากรรจ์นะคะ แต่ใครถ้าปรับตัวทันเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีแบบเอฟเฟกต์อะไรมากมายนะคะ อาจจะเอฟเฟกต์บ้าง แต่ว่าก็ยังอยู่รอดได้ แต้มเองกับแจมก็อยู่ในส่วนนั้น เราก็เองก็อยู่ ถามว่าทุลักทุเลไหม สิ่งงานที่เราทำก็ยังทุลักทุเล แต่ว่าเราก็ผ่านไปได้ แต่ว่าหลายคนก็ต้องผ่านไปได้ มนุษย์เป็นสัตว์ที่สามารถปรับตัวได้ดีนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกเราต้องเรียนรู้วัฒนธรรมของคนอื่นด้วยนะคะ ความคิดอะไรอย่างเงี้ยแหละ ต่อไปคือ ทักษะการทำงานกับคนอื่นนะคะ การทำงาน การร่วมงาน หรือการทำงานเป็นทีมนะคะ การทำงานเป็นทีมเนี่ย คนไทยอาจจะมีข้อด้อยในส่วนนี้ เพราะคนไทย แต่เองก็เป็น ทำงานเป็นทีมก็ทำได้ แต่ว่าถ้าให้ทำเนี่ยจะชอบทำคนเดียวมากกว่า เพราะทำงานกับคนเป็นทีมเนี่ยมักจะเจอแบบประมาณว่า ช้าไม่ได้ดั่งใจอะไรเงี้ย แต่ใจร้อนเนาะ ทุกวันนี้ก็ ถ้าช้าไม่ได้ดั่ง ถ้าเปลี่ยนไปได้ ช้าไม่ได้ดั่งใจ คือก็ต้องใจเย็นนะ <chuckles> เราทำงานก็คือต้องใจเย็น ก็ต้องปล่อย อันไหนตัวเองทำไม่ได้ก็ให้คนอื่นทำ อันไหน อยากให้เขาทำให้ไวขึ้นก็ต้องจ่ายเยอะขึ้น ก็แค่นั้นนะคะ แต่การที่เราทำงานกับคนอื่นเนี่ย มันเป็นเหมือนเราต้องเข้าใจคนอื่นด้วย เข้าใจว่า background ชีวิต ความเป็นอยู่ชีวิตของเขามันมียังไง มีพฤติกรรมอะไร มีอะไรไง ทำไมบางคนมาทำงานแล้วอาการแบบว่า แบบนี้หงุดหงิดอะไรเงี้ยนะคะ มันก็มี มันเป็นธรรมดา แต่ว่าเราเองก็ต้อง พยายาม เข้ากับทีมให้ได้นะคะ ซึ่งมันต้องฝึกเราโดยที่มีจิตใจเปิดกว้างนั่นแหละ การที่ความคิดเราเปิดกว้าง ปล่อยยอมรับฟังเสียงของคนอื่นๆ นั่นแหละคือการที่ การฝึกที่ดีที่สุดนะคะ สำหรับแตมนะ ต่อไปคือทักษะการคิดวิเคราะห์นะคะ ใครที่เข้ามาดูอยู่ <laughs> ย้อนหลังนะ แตมพูดเรื่องทักษะจำเป็นแห่งชีวิตที่จะทำให้เรารอดนะคะ มันไม่ใช่ไปยิงแอดไปอะไรพวกนั้น แต่ไม่พูด อันนี้เป็นทักษะภายในที่เราต้องฝึกนะคะ ขั้นตอนที่ 5 นี้เรา กำลังพูดถึงทักษะการคิดวิเคราะห์นะคะ การคิดวิเคราะห์คืออะไร ก็คือ ข้อมูลข่าวสารมันล้นแต่พูดหลายๆครั้งพูดทุก episode พูดทุกคลิปเลยแหละ ข้อมูลข่าวสารทุกวันนี้คือมันหามันยังอยู่แค่ปลายนิ้วมันล้น แล้วเราถ้าเราไม่คิดวิเคราะห์เนี่ย เราเหมือนเอาขยะเข้าในสมองเรา เราเหมือนเอาขยะเข้าไปในจิตใจเรา เอาเหมือนเอาขยะ เราเหมือนไม่มีฟิลเตอร์ไม่มีไส้กรองอากาศ ไส้กรองข้อมูลข่าวสาร เราไม่คิดเลย เราก็เอาเข้ามา แล้วก็ไปให้กระแทกอารมณ์เรา แล้วก็ไปกระแทกอารมณ์กับคนอื่น นั่นคือเราไม่กรองก่อน ฉะนั้นการ คิดวิเคราะห์จึงเป็นการเหมือนเติมไส้กรองให้ตัวเอง ให้ความคิด ให้เติมไส้กรองให้หัวใจ เติมไส้กรองให้ชีวิตตัวเองนะคะ ต้องฝึกเนาะ ฝึกกรอง โดยการคิดวิเคราะห์นะคะ ทักษะต่อไปคือทักษะการตัดสินใจนะคะ การตัดสินใจเคยเห็นไหมคะว่าทำไม บริษัทคนคือถ้าเป็นเจ้านาย ใหญ่ๆเนี่ยไม่ได้ทำงานอะไรเลย แต่หน้าที่เขาคือหน้าที่ตัดสินใจแต่เขาได้เงินเยอะกว่า ลูกน้องที่ทำงานเยอะกว่า เพราะว่า เขาต้องตัดสินใจ ไง บริษัท ใหญ่ๆหรือว่าองค์กรไหนหรือแม้กระทั่งบริษัทเล็กๆเจ้าของธุรกิจเจ้าของ กิจการเล็กๆถ้ามีลูกน้อง1คน กับเจ้าของร้าน เนี่ย เราก็ ให้ลูกน้องตัดสินใจก็เป็นลูกน้องอะเราก็ สามารถให้ลูกน้องตัดสินใจได้แต่สุดท้ายคนที่รับผิดชอบก็คือหัวหน้า เนาะหัวหน้ายังไงก็คือบางครั้งอาจจะได้เงินเดือนน้อยกว่าเงินปันผลน้อยกว่าแต่มันต้องมีความรับผิดชอบแล้วมันต้องตัดสินใจ ให้ เฉียบให้เด็ดขาดมันเป็นทักษะ นะคะ ฉะนั้นเราจะเห็นหลายคน ที่เก่งๆคนที่เก่งๆนะคะเขาจะพยายามตัดสิ่งรอบกายที่ ไม่คิดว่าจะต้องแบบ เอามาใช้ในการตัดสินใจเยอะมากอย่างเช่นอาหารการกินไม่ต้องคนไทยเนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องว่าวันนี้จะกินอะไรวะ เที่ยงแล้วจะกินอะไรดี เย็นนี้จะกินอะไรดีอะไรเงี้ยนะคะแต่ฝรั่งเนี่ยแต่อยู่กับฝรั่งเนี่ยนะคะ ฝรั่งนี่คือแบบกินอะไรก็ได้นะคะแล้วก็บางคนก็วางแผนการกินไว้เรียบร้อยทั้งเป็นอาทิตย์ ล่วงหน้านะคะ คือแบบเป็น meal prep ไปแล้วเสื้อผ้าเขาจะใส่ยังไงคือก็วางแผนไว้แล้วแบบนั้นเลยนะคะ แต้มเองกับแจมเนี่ยก็ทำได้แค่ เสื้อผ้าทุกวันนี้ใส่อยู่ไม่กี่ตัวมีอยู่แค่ไม่กี่สีเทาดำขาว แล้วก็ยีนแค่นั้นนะคะแล้วมันจะได้ไม่ต้องแบบว่าฉันจะต้องมาเลือกว่าฉันจะต้องใส่สีอะไรดี เพราะฉันต้องใช้สมองในการตัดสินใจอย่างอื่นต้องทำอย่างอื่นด้วยนะคะอันนี้คือต้องฝึกเหมือนกันนะ อันที่7เรื่องของทักษะการ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เป็นทักษะนะคะไม่ใช่เป็นพรสวรรค์นะ คือยังไงคือ ยิ่งเราคิดยิ่งเราฝึก บางครั้งความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มันมาจากการเห็นอะไรเยอะๆ มันมาจากการ ออกไปเจออะไรข้างนอกหรือบางครั้งมันก็มาตอนที่เราอาบน้ำบางครั้งมันก็มาตอนที่เราอยู่ในสวน บางครั้งมันก็อาจเกิดจากการมั่วนะคะเอานู่นผสมนี่นี่อะไรเงี้ยมันคือการคิดริเริ่มสรรค์แต่มันคือการฝึก ทำไมการคิดริเริ่มสร้างสรรค์มันถึงจำเป็นต่อโลกปัจจุบันหรือโลกอนาคตหรือทำให้เรารอดก็เพราะว่า ทุกวันนี้อะไรมันก็มีหมดแล้วอะมันมีให้เราหมดแล้ว เกือบจะหมดทุกอย่างแล้วที่แบบบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องมีด้วยซ้ำฉะนั้น เราจะเป็น เหมือนกับคนอื่นก็ได้ แต่ถ้าเราต้องการที่จะ โตหรือที่จะเด่นเนี่ย เราต้อง คิดต่าง เราต้องมีอะไรที่แบบว่า แปลก เราต้องมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เพื่อแก้ไขปัญหาให้คนอื่น เพื่อทำให้สังคมเราอยู่น่าอยู่มากขึ้น เพื่อแก้ปัญหาให้ตัวเองก็ได้นะคะ อย่างนี้แหละนะคะ นั่นคือการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ต่อไป อันที่8ใกล้จะจบแล้วนะ คือการแก้ไขปัญหาซับซ้อน คืออะไร การแก้ปัญหาซับซ้อนเนี่ยคือ แบบอันนี้แต่ไม่ถนัดนะ แต่พูดเลยว่าแต่ไม่ถนัดเลย การทักษะการแก้ปัญหาซับซ้อนเนี่ยแต่ต้องโยนให้แจม แจมจะแก้ปัญหา อะไรได้ดีกว่าแจม อย่างเช่น เพราะเขาต้องคิดเป็น logic เขาต้องคิดเป็นตัวเลขแจมแต่คิดเป็นตัวเลขคิดเป็นระบบเลย เขาจะคิดเป็นขั้นเป็นตอนของเขา อันนี้ไม่ได้ อันนั้นต้องไปอันนี้ต่อ อะไรเงี้ย มันคือบางอย่างปัญหาในชีวิตมันก็ซับซ้อน ปัญหาในการทำงานมันก็ซับซ้อนกว่าที่เราคิดได้ ฉะนั้นถ้าเราฝึกไม่ได้ เราก็ต้องให้คนที่เก่งกว่าทำให้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมองปัญหาให้ออกว่ามันเป็น ปัญหาที่เราสามารถแก้ได้หรือเราสามารถให้คนอื่นแก้ให้แทน นะคะ และสุดท้ายมาถึงแล้วก็คือ ทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต อันนี้ข้อสุดท้ายแต่เป็นข้อที่สำคัญ มากๆๆๆๆๆๆและแต้มจะใช้เป็นคติประจำใจแต้ม ประจำชีวิตแต้มเลยแหละ ก็คือนั่นแหละการเรียนรู้ตลอดชีวิต Long Life Learning ภาษาอังกฤษนะคะ คืออะไร คือ ชื่อมันก็บอกแล้วเนาะ เรียนรู้ตลอดชีวิต เพราะว่า วันวันหนึ่งเนี่ย อะไรมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โลกมันเปลี่ยนไปไว ไวจนน่ากลัว แล้วทีนี้ถ้าเราไม่เรียนรู้ตามมัน เรียนรู้ไม่ใช่ให้ panic ไม่ให้ตกตื่นกลัวนะคะ การที่เราเรียนรู้มันคือการที่เรา พยายาม เรียนรู้และเข้าใจแล้วเราจะได้ไม่กลัว ถ้า อย่างเช่นโควิดเนี่ย ทุกวันนี้โควิดเนี่ยนะคะ คนไทยในกลายเป็นกลัวโควิด กลัวกว่าโรคเอดส์แล้ว นะ เพราะว่าคนไทยหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่า โควิดเนี่ยมันรักษาได้ มันไม่ได้ว่าจะตายกันทุกคน มันไม่ใช่แบบ อีสุกอีใส หรือมันก็ร้ายแรงแหละ แต่ว่า มันก็เข้าใจมันก็คือโรคโรคหนึ่ง มันเป็นไวรัสไวรัสหนึ่ง ใส่หน้ากากอย่างเดียวมันไม่ได้ทำให้ไม่ติดเชื้อโรค เราต้องไฮจีน ต้องล้างมือ ต้อง พยายาม มีวินัยกับตัวเอง ถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นก็อย่าไป เข้าใกล้คนอื่น หรือว่า เราไม่ไปแพร่เชื้อนั่นเอง แล้วเราก็สร้างรักษาภูมิคุ้มกัน คือเราเข้าใจมัน เราเรียนรู้ เราเข้าใจมัน เราก็จะได้ไม่กลัว ตอนแรก คนอเมริกาหรืออเมริกาในคนแต้มเองก็กลัวเหมือนกัน ทุกวันนี้ก็ คือก็เรียนรู้ก็เข้าใจมันแล้ว ก็เป็นก็เป็น ตายก็ตาย ก็แค่นั้นนะคะ แต่ไม่ได้แบบว่ากลัวจนแบบอ้ายอะไรแบบ เสียสติ หรือว่า ทำให้เหมือนกับคนไทยกลัวพม่า แบบเวลาไปยืนซื้อกับข้าวแล้วกลัวเขาติดโควิดอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นมันก็แบบ นะ มันเป็นเหมือนการเหยียดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ อยากให้ ทักษะที่ 9 อย่างที่แต้มเล่ามาเนี่ย มันเป็นทักษะการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตไปในโลกปัจจุบันและโลกในอนาคตจริงๆ ถึงแม้ตอนนี้แต้มพูดว่าตอนนี้ ปี 2021 ไปจนถึงวันแต้มที่แต้มแก่เนี่ย แต้มก็ยังต้องฝึกทักษะพวกนี้อยู่ตลอดนะคะ แต้มเองก็ต้องสอนลูกสอน หลานแต้มเหมือนกันว่า เพราะมันจะต้องได้ใช้ ไปจน ไอ้พวกเนี้ย การสื่อสาร การปรับตัว การทำงาน การวิเคราะห์ การอะไรพวกเนี้ย บางอย่างคอมพิวเตอร์ทำให้เราได้ บางอย่าง หลายอย่างเนี่ยในเนี้ย คอมพิวเตอร์ทำให้เราไม่ได้ ส่วนใหญ่คอมพิวเตอร์ทำให้เราไม่ได้ แต่ Hard Skill ที่เราเรียนในมหาวิทยาลัย หรือเราเรียนในโรงเรียน หรือเราเรียนเพื่อไปทำงานเนี่ย คอมพิวเตอร์มันแทนเราได้เกือบจะหมดแล้วนะคะ เรา ขออนุญาตโทษที แต่พวกอันเนี้ย ทักษะเนี้ยนะคะ แต่อยากให้น้องๆที่ดูแต้มอยู่เนี่ยนะคะ ทักษะเนี้ยแรกน้องๆอาจจะฟังแล้วอะไรว่าพี่แต้มพูดอะไรว่าบ่นอะไรว่าอะไรเงี้ย แต่มันคือ สิ่งที่ มันเป็นแบบนี้จริงๆแล้วชีวิตเรามันต้องฝึกทักษะอย่างนี้ นะคะ แล้วข้างในเรามันแกร่งอะมันเป็นเหมือนฐานข้างในชีวิตเราอะถ้าเราข้างในชีวิตเรามันแกร่งไอ้ตัวทักษะข้างในเรามันแกร่งเนี่ยต่อให้โลกข้างนอกเป็นยังไงฉันก็รอดนะคะฉันก็ต้องรอดฉันก็อยู่ได้ โอเคเนาะ และฉันอยู่ได้ไม่ใช่อยู่ได้แบบนั่นนะฉันอยู่ได้มีความสุข โอเคนะคะ วันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์อันไหนยาวๆแต่ก็ไม่รู้ว่าอัลกอริทึมของ YouTube มันจะเป็นยังไง แต่ มาไลฟ์ ช่วงนี้ ส่วนใหญ่ คนไทยน่าจะทำงานกันอยู่เนาะ ก็ขอบคุณมากทุกคนติดตามชมแล้วถ้ามีประโยชน์ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะให้กำลังใจกันก็ได้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบายอยาก แสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์เรื่องอะไรก็ พูดมาได้เช่นกันนะคะไปแล้วบายไปเข้านอนแล้วจ้าตี 4แล้ว